ฮิว วาทะลูกหนังขอเสนอคำว่าเปิดก่อนได้1ประตู เอาละครับนำไปแล้วครับสำหรับนี่ครับไลมง F4 ครับพ่อแม่พี่น้องฮะแล้วก็ใส่ขวา ยังเยอะ เอาละครับไปต่อครับนี่แหละครับอย่าลืมครับถ้านึกถึงล้างรถหลังมอ นึกถึงครับ789หยอดเหรียญนะจ๊ะ ไปใช้บริการกันได้ซักผ้าซักผ่อนจากรถมอไซค์ของท่านมาที่บ้านแล้วคอยมาหยอดเหรียญสัก5 บาทพอ รับรองน้ำร้านนี่ครับ789หยอดเหรียญนี่สะอาดแน่นอน โอ้โหเอาละครับนี่แหละครับมาว่ายังไงครับสำหรับที่นี่ครับมาบางทีพี่ก็ไปอาบน้ำอยู่นั่นแหละ อาบน้ำทุกวันพระ ใหญ่อะเอาละเว้ยนี่แหละครับมาใส่ขวาปังโอ้โห super save แม่กูเหลือจะเชื่อ และเป็นลูกทุ่มเข้ามาครับ เอาเลยครับว่ายังไงฮะนี่จับจ้องครับดึงโยกอยู่ในฟอครับว่ายังไงสำหรับนี่นะครับแม่ครั้งที่แล้วครับพวกเขาเคยได้แชมป์แล้วนะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วสำหรับวัน อังคาร โอ้ดูการเทิร์นบอลสำหรับนี้ครับแม่เกี่ยวบอลไม่ได้ยังแต่งบอลอยู่สำหรับมะนาวหวานครับพวกเขานี่ของดีจากสุรินทร์ราชมงคลเอาละครับนี่ครับขอให้นี่ลูกค้าสนาม BB Sportbest ครับ น้องๆนี่ครับขอบคุณมากที่มาใช้บริการครับขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพอยู่ดีมีแหงอยู่แดงมีฮีนะครับคิดหวังสิ่งใด ได้เงินได้ทองขอให้ร่ำให้รวยครับเอาละครับสาธุนี่ว่ายังไงใส่ขวาเรียบโอ้โหไอ้คานนี่ละคุณไอ้คานบัดซบ พี่ปืนจังไร โอ้ดูการยัดบอลสามระพีนี้ โอ้โหดูครับแม่เล่นกลับมาแล้วว่ายังไงอ้อมหลังสุดสวยด้วยแล้วให้บอลมาลามิน เรียบกูนี่เลยครับจอมเก๋าสุรบีคารโอ้โหเข้าทางขวาลามินครับไม่ได้ครับแม่ลูกนี้หายห่วงโอ้โหเสียบเสาไปเลยครับเล่นทางน้ำหนักดูครับนี่ครับความเก๋าความฉลาดของเขา โอ้ไม่ต้องแรงนะ แต่ทิศทางมันได้ครับนี่ฮะ โอ้ทางบอลดีครับเอาแล้วครับมาที่นี่เลยครับมาซ้ายดาราโอ้แม่มองข้างกูคิดว่าตะวันฉาย โอ้นี่ครับแม่สำหรับเบอร์4ซ้ายดาราส่วนขวาละตัวประกอบ โอ้โหนี่แชมป์เก่าจะรักษา ระดับรักษาแชมป์ได้หรือไม่ครับสำหรับมะนาวหวานดูครับยกบอลจังหวะนี้โดนหัวเจอกับความเก๋านี่นะครับแม่บอกเลยครับความนิ่งความสดจะบดความเก๋าหรือความเก๋าจะบดความสดนี่ครับมาให้บอลขยับมาที่ซ้ายดาราดึงมาแล้วโยกดึงแล้วสเต็ปมากลางแล้วลูกนี้แทงเข้าขวาไม่ได้ครับโดนแย่โดนจิ้มหลังออกข้างปับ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  ไปครับ ทุ่มบอลอีกทีหนึ่ง ยังไงฮะ พรุ่งนี้ก็จะมีบอลที่โรงเรียนปวคประสาท มิตร ไปดูกันได้ครับ18 ปี หลายโรงเรียนเงี้ย นี่ครับแม่สนามหญ้าเทียมนี่ปวค โดยผอ.ชนะศึก จินดาศรี นี่ครับญาติพี่น้อง ทนายเล็ก โอ้ยยังโอ้โหดูการดึงบอลสเต็ปมาจังหวะนี้ครับดูครับความเก่าให้บอลมาสั้นๆครับทำชิงลามินลามินลามินดึงแล้วยัดบอลมาตั้ม เรียบโอ้โห บอลไม่ดี โอ้เปลี่ยนบอลด้วยวะ โอ้โหให้บอลใส่ผานแล้วแบบนี้แกยิงออกแล้วก็หัวเราะขอโทษพี่ โอ้โหโอกาสแบบนี้ไม่มีบ่อยๆฮะบอกเลย นี่ครับสนใจฮะติดต่อเรื่องคดีทนายเล็ก92นี่ครับเจษดาเล็กเจษดาบำรุงครับนี่ครับทนายโอ้โหบอกเลยครับเนติบัณฑิตเนี่ยไปยังวะ โอ้ไปยังวะเนี่ย โอ้ยังอยู่วะเอาละครับทนายเล็กนี่ครับบีบีนะ เอาละครับไปใช้บริการหรือปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายนะ เอาละครับย้อนขยับกลับมาเซตใหม่ครับแม่แต่งบอลเข้าขวาแล้ว18ยังไงครับตามอยู่ครับ2ตรงโยกระสับโยกระสับไหลมา11มนาหวาน มนาหวานดึงมาแล้วมีพื้นที่แล้วตวัดมาแล้วเรียบ แล้วเรียบโอ้โหอ้าวเฮ้ย ข้อสวยหลงเลยฮะโอ้โหไอ้ลูกยากๆมันยากแยกไอ้ลูกยากๆมันแยกยากโอ้แล้วมันก็ตอกส้นเข้าเอาแล้วครับแม่เอาไปตัดคลิปลงในเพจคนตาบอดได้เลยโอ้โหโคตรเฟี้ยวเลี้ยวเข้าประตูไปเลยอะ เฮ้ย โอ้โหไปต่อไปต่อเอาแล้วครับว่ายังไงครับพาบอลกระชากตามอยู่ครับตอนนี้สนุกแน่เกมมันเดือดพักพักพักแล้วว่านี่แหละครับคู่นี้ว่ายังไงครับนี่ไล่มาแล้วที่1-2ครับสำหรับนี่มะนาวหวานในร่องน้ำสีแดงแปะบอลมาที่เด็กชายหมายเลข9มาที่ซ้ายดารานี่ตะวันฉายใส่ขวาไม่ได้ครับแม่แล้ววิ่งควบเว้ยหลังเข้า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 เอียกระวังลูกระวังระวังโอ้เหลี่ยมบอลนี้แล้วไปขอโทษกันบาง บ๊ายบาย เอาเลยครับมาที่นี่เบอร์21ใช้ความหนาความเหลี่ยมบอลนะโอ้โหมันอย่าไปพูดละพี่ตัวใหญ่กว่าตัวใหญ่กว่าบางทีตัวใหญ่กว่าไม่มีสมองอะเอาละครับนี่ครับใส่ขวา นี่ครับไม่งั้นชนาธิปมันจะติดเจลีกได้ไงล่ะนี่ครับอยู่ที่เราฝึกฝนนะพัฒนาตัวเองครับเอาละครับเข้าขวาแล้วเอาบิดมาจังหวะนี้แต่งบอลมาใหม่เข้ากลางแล้วฝากต่อเพื่อนมายังไง11เอาแล้วพวกเขาตามอยู่ที่1ลูกครับนี่เลยครับแม่นาทีบาปจะมาหรือไม่มาจะมีลาม่าหรือไม่มี นี่ครับเดินทางมาถึง2นาทีสุดท้ายนะต่อจากนี้ไปพ่อพี่น้องเอ้ยเอ้ย เคลียร์บอลออกไปออกข้างไปเลยครับพ่อพี่น้อง เอาแล้วก็เป็นลูกเตะคอนนี่เอาแล้วผู้สินชี้เป็นลูกตั้งเตะแบ็คเข้ามาของ ไลมง เล่นสั้นเลยไลมง FC ยัดบอลมาดูกันให้บอลแม่นด้วยยังไงโอ้โหลั่นไปแล้วมาที่ซ้ายดารานี่ตะวันฉายโอ้มองข้างกูคิดว่าตะวันฉาย โอ้นี่ครับแน่ซ้ายตะวันฉายส่วนขวาล่ะมาติน่า <laughs> เอาละครับแล้วตั้ม เรียบร้อยโอ้นี่ฮะเข้าทางลามินแล้วเรียบร้อยสิครับพ่อแม่พี่น้องเอวังนภการราชนี ยิงเข้าเอาไปเลยโค้ก1 ขวด เฮ้ย โอ้ มันยิงดีวะ โอ้ยิงแรงเลยโอ้โห แต่เวลาถ้ายิงเข้าเมื่อกี้ พี่ให้โค้กเองอย่าไปกินที่สนามมวยเลยอย่าพาสาวไปกินที่สนามมวยล่ะ เดี๋ยวมันจะเป็นมวยโค้ก ยังไงฮะนี่ครับแม่แล้วตะวันบอลมาเรียบโอ้ติดบล็อกอีกแล้วเขี่ยบอลออกมาแล้วลามินอยู่ด้านหน้าติดตะวันฉายนี่แหละครับแม่ส่วนขวามาติน่ายังไงครับจุดช่องดึงมาดึงแล้วโยกตะวันอีกทีหนึ่งไม่ได้เขี่ยบอลออกมาครับมาที่ตะวันฉายแล้วก็โอ้ย เกือบไปฮะ ไปต่อไปต่อ ไอ้มิ่งว่าวะ โอ้ยมิ่งยังอยู่ โอ้วันนี้ไอ้ทำไมน้องกูแม่งสงบเงียบใช่ไหมแม่งอยู่ปีกวิเวกวะ โอ้เอาแล้วครับนี่ครับแม่ไอ้พวกนี้แม่งหัวน่าจะเจ็บไว้นี่ผมหยิกแล้วพาบอลเข้ามาครับเบอร์9ให้ต่อมาเลยลูกนี้ยังได้ครับแต่งบอลมาใหม่แปะบอลย้อนกลับมาคืนนี่เลยครับแม่อยู่ในช่วง เอาละครับอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนี่ครับมาเขาบอกว่าเจ็บกว่าการถูกทิ้งนี่ตอนที่ถูกยิงช่วงทดเวลาเอาละครับเดินทางกันต่อครับมาย้อนขยับกลับมาใหม่ครับพวกเขานี่ครับมาสำหรับไลโม่งแม่เปิดบอลเบาไปหน่อยครับตัดละโต้ทันทีครับสำหรับนี่ครับมนาหวานแปะบอลมาขวามีทางสะดวกแล้ว ได้ไหมแต่บอลมาใหม่โอ้โหแล้วแม่งโมโหเตะออกแม่งเลยเอาละครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ We are of the Champion